โอ้ลุงชอบไหมโอ๊ต
นุ้ย
เออแค่นั้นแหละมันไม่ลึกหรอกลูกแค่นั้นเองลงมาสวดเออเดี๋ยวแค่นั้นแหละมันไม่ลึกหรอกตอนนี้มันปูนโคตร ครับ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่นพี่เขากระดิกหินน่ะวายได้เนี่ยมันต้องต้องใช้หินเนี่ยเห็นไหมนะหวาน เห็นไหมนั่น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 เออนั่นคือพี่โอ๊ตนั่น เป็นลูกที่นั่นเองลูกเออนั่นเองนั่น ไปแล้วเนี่ยเออนั่นเห็น เห็นไหมอ่านดูพี่เขาคุมด้วยนะเขาเขา เขาดีดหินยังไงล่ะลูก ดีดลงไปดีดลงไป ต้ม
ไม่เหนื่อยโลกขึ้นหลายรอบ ไอ้นิชาเอ้ยไปไกลแล้วเนี่ย
อ่านอ่านใช้ขาดีดด้วยไม่ใช่เดินก็ดีดเลยขาดีดลอยลอยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนะเออนั่นนั่นนั่น หันไปตรงนู้นเองลูก
มือกัน เขาไม่ต้องใช้มือหรอก แค่เดินกับไปเองได้ เอ๊ะ
อ่านอ่านอ่านกระเด็นใส่น้องลูก แล้วอยู่ใกล้น้องอย่างปกติน้ำกระเด็นใส่หน้าน้อง
นิชาเอ้ยเข้ามานิชา
ลึกไหมลูกลึกไหมลูก
ชาติเอาเขามาแน่น่ะ มันไปหลายเลยเนี่ยไปหลายเลยเนี่ย หนูเข้ามาหนูเข้ามา
โอ๊ย ไหนอ่ะ ฉันไป
ไอ้นาโน หนูเอามือออกมาเลยเอามือออกมาเออ
อันหนาวแล้ววะนี่หนาวแล้วกลับบ้านได้บ่ อัน อันหนาวหรือยังลูก หลุดมือหลุดมืออย่าเอาลงเงินล่ะเออ โอ้ย
ไอ้นิชา มาเร็วๆเลยมาตรงนี้เลย มาเร็วๆ